และนี่ก็คืออาหารสคูของเด็กๆนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ตาต้าก็เลือกกินไข่พะโล้นะคะ ยังเหลืออยู่ แต่คิดว่าจะหมดแล้วล่ะวันนี้ เพราะ KhunTao ก็จะกินเหมือนกัน ส่วนมินาก็จะ จะกินเอนโดมี่นะคะ คือเขาก็เลือก ก็รู้ว่ามัน มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่เราค่อนข้างเข้าใจ เนื่องจากว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ย การกินของเราเนี่ยจะน้อยลงใช่ไหมคะ เราจะกินได้แค่ช่วงเช้า เช้ามืดนะคะ แล้วก็ ตอนเย็นเท่านั้นอะไรเงี้ย บางทีเรา มันก็จะมีบาง บางวันที่เราอยากจะกินอาหารที่ ที่เราต้องการจริงๆอ่ะ คือให้เป็นทางเลือกของเราไม่ใช่ว่าแบบ เออ พ่อแม่เลือกให้ หรือแบบใครบางคนเลือกให้อะไรเงี้ย เหมือนที่ KhunTao กินเส้นเล็กอยู่สองวันอะไรเงี้ยเนาะ คือเราอยากกินน่ะ เราก็เลยเข้าใจลูกว่าแบบโอเค ให้ลูก ให้ลูกเลือกได้นะคะ เนาะ แต่ก็ ก็จะไม่ให้กินทุกวันนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นอาหารของ KhunTao นะคะ ก็เป็นไข่พะโล้ แล้วก็พริกทอด บาบากานูชนะคะ ก็จะกินเท่านี้แหละ จริงๆเราก็อยากกินอินโดมี่เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าอยากจะสำเร็จของ ของเก่านะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็เลยกินสิ่งนี้นะ เดี๋ยวจะกินละ ส่วนเด็กๆก็สภาพค่ะ มินนานี่ยังไม่ตื่นเลยอะ <laughs> นอนไปกินไป วันนี้นะคะก็ได้สติกเกอร์ทำเฮนน่ามา คือมินนะเนี่ยเขาชอบมาก <coughs> โดยปกตินางก็ชอบอยู่แล้ว แล้วพอเห็นน้องได้ทาเฮนน่าวันก่อนนู้นนางก็อยากได้ไง อยากจะทำบ้าง เราก็เลยทั้ง KhunTao กับพ่อละมุดสั่งกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ก็ทั้งสั่งทั้งสติกเกอร์แล้วก็เฮนน่านะคะ วันนี้ก็จะมาทำให้มินนะจ้ะ ก็นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ลวดลายนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ที่เคยทำมันก็ไม่ได้ออกมาสวยขนาดนี้หรอกค่ะ มันก็แบบมีพงมีพลาดบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็มือใหม่เนาะ ถึงแม้ว่าจะมีสติกเกอร์ก็ตาม เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดให้มินนะกัน Like this นะ
I think it's going too diagonally.
Huh? Don't no need to be like exactly like that. Yeah. Wait นะลูก wait.
Her off at the street corner where she belonged.
Okay.
Am I doing it right?
So what do you feel like eating?
Yeah, I don't think so.
Right?
Okay.
ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ลักษณะก็จะคล้ายๆอุจจารีนิดนึง <laughs> แต่ว่าออกมาก็น่าจะสวยแหละ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสีอะไร เพราะเราเป็นคนเลือกนะคะ น่าจะเป็นสีแดง เออ หรือไม่ก็น้ำตาลนี่แหละ มีไม่กี่สีหรอก แดงน้ำตาลดำนะคะ ก็ต้องรอให้ไอตัวเนี้ยแห้งนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณเท่าที่อ่านมานะ สี่สิบ นาทีได้ สี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะออกมาเป็นลวดลาย เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วนะคะ มินนาก็ต้องอยู่ในสภาพนี้นะคะ มินนาก็รอให้เฮนน่าแห้งนะคะ ตรงส่วนนิ้วเนี่ยก็แห้งแล้วก็เอาออกแล้วนะ ตอนนี้รอส่วนแขน เดี๋ยวจะโชว์ตอนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้มานั่งข้างนอกเพราะว่ามันมีลมนะคะ จะได้แห้งเร็วขึ้นเนาะ
Tata made this. It's like some footballer.
Yeah.
Footballer.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ มินนะ ใจร้อนไปหน่อยนะคะ รีบถอดออกมันก็เลยแบบสีมันเลอะ มันก็กลายเป็นว่ามันไปรวมกันเนาะ มันก็จะไม่เห็นลายเส้นสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าลองใหม่เพราะว่าเรายังมีสติกเกอร์เหลืออยู่จ้า อันนี้ตาต้าก็ไปรับน้องนะคะ Oh no Why you're sad? What happened? <gasps> Who did that? Who did that to you?
What happened?
Mariam do did it yourself.
Mama, I found.
And why you sad? Oh good, see?
But the problem is.
Really? Really? Assalamu alaikum.
Yeah, I got, I do the henna today, Baba.
Uh,
Come look at show Baba henna. Show Baba your henna. How come she got the gift?
did I get any gift?
From
Wow.
From who? From who อ่ะ
From Shavi.
แล้วพ่อละมุดกลับมานะคะ ก็ได้ของขวัญมาฝากมินนะกับมาริยาม ไม่ใช่เป็นของขวัญจากพ่อละมุดหรอกเป็นเพื่อนของพ่อละมุดนะคะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับรอมฎอนอะไร เพราะว่าเขาเขาเป็นคนอินเดียค่ะ แล้วเขาก็แบบจะซื้อให้ลูกสาวทุกปีเลยนะคะ ด้วยความที่เขามีสัญญาบางอย่างภายในครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อของขวัญมาให้เด็กๆทุกปีเลย เด็กๆสาวเด็กสาวนะคะ ตอนนี้นะคะคุณต่อก็พับผ้าไม่ใช่ตอนนี้พับมานานแล้ว <laughs> ก็ด้วยความที่พ่อเรามุดอะบอกว่าไม่อยากกินเนื้อสัตว์อะไรทั้งสิ้น แล้วก็พอถามว่าจะให้ทำอะไรก็แบบเออเออเดี๋ยวรอฉันกลับมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ก็ยังคิดไม่ได้ว่าจะกินอะไรนะ สรุปวันนี้ก็คงจะไม่ได้ทำอาหารอีกแล้วนะจ๊ะ เอ่อแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็น KhunTao เองนะกับลูกๆอ่ะทำอะไรกินก็ได้ แต่พอนึกถึงพ่อละมุดอ่ะฮีก็จะมีความยากไง ก็อาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เราทำหรืออะไรก็ตาม เราก็เลยโอเคเลือกที่จะไม่ทำดีกว่า ถ้าเราทำมันก็จะเหมือนแบบทำให้แต่เราเนาะหรือถ้าทำแล้วเขาไม่กินเราก็จะเสียใจอะไรเงี้ย ก็โอเค แต่จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะสั่งอาหารอะไรนะคะ เพราะว่ามันก็เปลืองตังค์อะเนาะ นานๆทีดีกว่า นานๆทีสั่งจะโอเคกว่า เราอะในใจเราเราอยากทำอะไรรู้ป่ะเราอยากลองทำข้าวหมกกุ้ง แต่ก็บางทีพอเรามุดก็ชอบแสดงความไม่มั่นใจในฝีมือเรา แต่เรารู้สึกว่ามันออกมาอร่อยแหละ ถ้าเราไม่คิดมาก ถ้าเราไม่เปรียบเทียบว่าแบบต้องอร่อยเหมือนแบบของร้านเป๊ะๆอะไรเงี้ย เราว่ามันโอเคเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่อยากทำก็คือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไต้หวัน แต่พ่อละมุดก็ไม่ใช่แฟนก๋วยเตี๋ยวอีกนั่นแหละ คือเขาก็จะชอบกินก๋วยเตี๋ยวไทย ดังนั้น KhunTao ก็จะคิดยากนะคะ เอาเป็นไว้ เอาเอาเอาเป็นว่าคราวหน้าแล้วกันนะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็จะพับผ้าให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะทานอะไรเป็นอาหารละศีลอด ซึ่งเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ก็ยังทันอยู่นะ แต่ถ้าสมมติว่าเวลาจะสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยต่างๆในเดือนรอมฎอนนะควรจะสั่งแบบชั่วโมงชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าถ้าสั่งแบบครึ่งชั่วโมงก่อนเวลาละศีลอดเนี่ยจะยุ่งแล้วเขาบางทีเขาก็จะปิดรับออเดอร์ หรือไม่ก็ยังรับออเดอร์อยู่ แต่กว่าอาหารจะมาอาจจะแบบอีกหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย เพราะว่าก็มีหลายๆครอบครัวที่สั่งสั่งอาหารเหมือนกับเราอะเนาะ ดังนั้นก็คือจะมาช้าอะไรเงี้ยค่ะ แบบนั้น
Yeah.
และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารละศีลอดของเราในวันนี้นะคะ จริงๆก็คิดไม่ได้เลยว่าจะกินอะไรดีสรุปเราก็เลยโอเคสั่งข้าวหมกเนี่ยแหละ มันก็จะมีข้าวหมก Chicken หกสิบห้า แล้วก็ข้าวหมกแพะของร้านอินเดียค่ะ เพื่อนๆคงจะคิดว่า KhunTao อ่ะคงจะไม่มีเมนูอาหารอะไรมานำเสนอในคลิปนี้ แต่ว่ามีจ้าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำอาหารละศีลอดนะคะ แต่ว่าเราก็มีเมนูของว่างมานำเสนอนะคะ ซึ่งเป็นเมนูของว่างที่แบบทำได้ง่ายๆเลยนะคะ จริงๆ KhunTao ก็เคยนำเสนอคลิปสั้นๆไปแล้วแหละ แต่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเมนูนี้เหมาะมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไทย จากที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยก็ทราบมาว่าที่ไทยเนี่ยร้อนมากนะคะ แล้วเพื่อนๆที่ถือศีลอดอยู่หรือไม่ถือศีลอดอยู่ก็ตามอ่ะ เชื่อว่าถ้าได้กินเมนูนี้นะคะ เวลาร้อนๆหรือว่าเวลาละศีลอดเนี่ยจะต้องรู้สึกสดชื่นแน่นอน เอาละเดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า เมนูของว่างนั่นก็คือนะคะ ฟรุตสลัดนมสดสไตล์อียิปต์นะคะ ก็จริงๆวันนี้คุณเต่ามีเครื่องไม่ครบหรอก แต่ว่าก็สามารถทำได้มีแค่กล้วยแอปเปิลนมสดแค่นี้ก็ได้แล้ว แต่จริงๆขอแนะนำนะคะ ควรจะมีองุ่นด้วยนะคะ จะทำให้อร่อยมากขึ้น จริงๆคุณเต่าก็ ตั้งใจจะใช้องุ่นด้วย แต่ว่าพอละมุดกินจนหมดเลยนะคะ คุณเต่าก็เลยไม่เหลือเหลือแต่กล้วยกับแอปเปิล แต่เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว อ่ะ แนะนำใหม่ ก็ถ้าเพื่อนๆมีกล้วยแอปเปิลองุ่น ลูกแพรฝรั่งนะคะ สามารถใส่ได้แต่ห้ามใช้ ผลไม้เปรี้ยวเด็ดขาด ไม่งั้นจะทำให้นมเนี่ยกลายเป็นโยเกิร์ตเลย คือจะไม่ไม่ใช่เลย ไม่ได้เลยนะคะ อย่างเช่นสับปะรด ส้ม สตรอเบอรี่ เอ่อ อะไรแบบนี้ห้ามใส่เลยนะคะ มันจะ เอ่อ ทำลาย <laughs> ทำลาย เอ่อ เมนูอาหาร ไอเมนูอาหารว่างอร่อยๆนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวก็มาเริ่มทำกันเลยง่ายๆเลยจ้ะ กล้วยคุณเต่าก็ค่อนข้างจะช้ำนะคะ เพราะว่าอยู่มานานมากแล้วเราก็ เอ่อ เมื่อวานนี้เอาเข้าตู้เย็นนะ มันก็เลยมีลักษณะช้ำๆนะคะ ก็ในการทำเนาะก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ คือครั้งแรกที่ได้กินคือติดใจชอบมากจ้า แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนถ้าได้ลองก็น่าจะติดใจ แล้วมันก็เป็นเมนูอาหารว่างที่สุขภาพด้วยอ่ะ คุณต่อว่านะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้น้ำตาลอะไรเลย ความหวานเนี่ยจะออกมาจากตัวผลไม้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหั่นประมาณไหนนะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ ถ้ามีองุ่นก็หั่นครึ่งนะ หั่นองุ่นครึ่งนึงแค่นั้นนะคะ คุณต่อยังคิดอยู่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปซื้อองุ่นแล้วก็มาใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามันจะแบบเออครบครันมากกว่านี้ แล้วถ้าเจอลูกแพรก็จะใส่เข้าไปด้วย แต่อันนี้รีบไง อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ เราก็เออใส่ใส่แค่สองอย่างไปก่อน แต่ก็อย่างที่บอกแหละ แค่สองอย่างก็เอาอยู่แล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะแบบเออเสียตังค์ซื้อเยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ย เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ แนะนำเลย เชื่อว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอน ไอ้ส่วนช้ำๆก็เอาออกนะคะ กล้วยที่ใช้ต้องเป็นกล้วยหอมนะคะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอม แล้วก็ไอตัวกล้วยนี่แหละที่ทำให้แบบ ไออะไรนะ ฟรุตสลัดนมสดนี้นะคะ แบบรสชาติแบบฟินอะ อร่อยอะ คือมัน มัน มันก็ขาดไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ จะใช้กล้วยอย่างเดียวมันก็เออไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ควรจะมีแบบผลไม้ชนิดอื่นร่วมด้วยนะคะ มันก็จะฟิน แต่เวลาที่กัดโดนไอ้กล้วยนี่ก็จะแบบ อร่อยมากนะคะ <laughs> ชอบมาก เอาล่ะ เมื่อหั่นได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ถ้วยที่เตรียมไว้นะคะ ถ้วยชามนะคะ ใหญ่หน่อยนะ <coughs> มือก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใด คือต้องแน่ใจว่าทุกอย่างสะอาดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบทำให้ ฟรุตสลัดนมสดของเราเนี่ยทำให้นมของเราเนี่ยเสียได้นะคะ จากนั้นอ่ะหั่นหั่นแอปเปิลก่อน แอปเปิลก็หั่นเหมือนกันค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ คือจริงๆคุณเต่าตั้งใจจะทำไอเมนูนี้มาหลายวันแล้วนะคะ แต่ก็เพิ่งจะได้มาทำตอนนี้แหละ มีดก็ไม่คมเนาะ อ่ะ แบบนี้ แค่นี้แหละค่ะ ก็หั่นหั่นไปนะ แล้วก็ใส่ถ้วย เดี๋ยวคุณเต่าหั่นให้เสร็จเลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็หั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายๆเลย จากนั้นเราก็จะใส่นมสดเข้าไป แต่ทานไม่ได้ทันทีนะคะ ความอร่อยมันยังไม่ออกมา จะต้องแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ข้ามวันข้ามคืนเนี่ยจะอร่อยเลยแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่คุณเต่า เอาไว้สัก สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมงเนี่ย เออ ได้เลยนะคะ ต้องอดทนรอนะคะ เพราะว่าอยากให้รสชาติความหวานของของผลไม้เนี่ยมันออกมาแล้วก็เข้ากับนมสด คือไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ คุณต่อพยายามจะอธิบายให้ละเอียดที่สุด เพราะเคยทำคลิปแล้วเพื่อนๆก็จะถามว่าใส่น้ำตาลไหม เออ ใช้นมอะไร เออ ลืมบอกไปนมสดเนี่ยคือนมจืดนะคะ นมจืดเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งค่ะ ใจเย็นๆ แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ สิบแปด ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ เอ่อ นมหวานๆ แล้วก็กลิ่นหอมๆของผลไม้ค่ะ ก็จะกลายเป็นฟรุตสลัดง่ายๆเลยนะคะ แนะนำจริงๆ ทำให้ เอ่อ คนในครอบครัวทานนะคะ แล้วเชื่อว่าคนในครอบครัวจะต้องชอบแล้วก็ติดใจแน่นอนเลยค่ะ ก็สามารถทำได้บ่อยๆด้วยนะคะ ใดๆก็ตามเมนูนี้ เอ่อ คนอียิปต์จะนิยมทำมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง เอ่อ เดือนรอมฎอนนะคะ ก็จะเป็น อาหารว่างสำหรับละศีลอด ซึ่งมันแบบกินแล้วฟินมากเลยจ้ะ ก็แนะนำนะคะ เหมาะสำหรับหน้าร้อนด้วยจ้ะ ก็ปิดท้ายด้วยฟรุตสลัดนมสดนะคะ ก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะ ปิดฝาไว้หน่อยนะ กลิ่นอาหารอื่นๆในตู้เย็นจะได้ไม่เข้ามานะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณต่อก็จะปิดฝาแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นค่ะ สิบแปด ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ย้ำนมสดนะคะ ห้ามใส่น้ำตาล ห้ามใส่น้ำผึ้งนะคะ ห้ามใส่ผลไม้เปรี้ยวนะคะ เอาล่ะ ไปละ